เรียกว่ารักได้ไหมนะเธอ เรียกว่ารักได้ไหมนะเธอ
ครับ ครับผมเมื่อกี้ก็เป็น เพลงที่ชื่อว่า เรียกว่ารักได้ไหมนะครับเป็นเพลงซิงเกิลใหม่ของพวกเราสองคนนะครับผมตอนนี้ได้ล้านวิวแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่
ขอบคุณทุกคนมากครับ เพลงนี้ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลย ตั้งแต่ปล่อยมานี่ก็คือกะว่าจะเอามาร้องที่นี่นี่แหละ อันนี้เป็นที่แรกเลยครับผม มีใครได้ฟังกันบ้างแล้วไหมครับผม ชอบไหม เฮ้ยเพลงนี้ก็คืออยากมอบให้ทุกคนนี่แหละ เพราะว่า เอ่อที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นเอ่อซิงเกิลที่ อาจจะมีเต้นเนาะเขินให้หน่อยลบยังก็จะเป็นเพลงเร็วซะส่วนใหญ่ อันนี้จะเป็นเพลงช้านิดนึงเพลงรักนิดนึง
ใช่ครับ
ใช่ เกี่ยวความสัมพันธ์ที่ เอ่อไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันเรียกว่ารักได้ไหม ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่นี่มันเรียกว่ารักได้ไหม
ครับผมเรียกได้ครับ ก็ มันเพลง เพลงเยอะ คือ ไม่ก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของท้ายๆคอนเสิร์ตแล้วแหละ ก็อยากขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาดูคอนเสิร์ต ของเราสองคนนะครับผมรู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าปีนี้ก็เป็น อีกครั้งหนึ่งที่จัดที่ ImpactArena ครับซึ่งความจุคนนี้มันเยอะมาก ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ รวบรวม กำลังใจ จากทั่วสารทิศเลยครับ จาก ทั่วประเทศจากทั่วโลกเลยมารวมกันตรงนี้ครับ ก็ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่ เออจะมีวันนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ที่ที่มันมีวันนี้ขึ้นมาได้ เพราะว่าพวกคุณทุกคนนะครับผมก็อยากขอบคุณ ทุกคนจากใจจริงเลย ขอบคุณครับ
คืออะไรนะ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
โอ้โห
เวลาเออได้ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยรู้สึก อุ่นใจรู้สึก สบายใจแล้วก็รู้สึกมีความสุขครับ เวลาเออได้ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเออเขาก็เก่งแล้วเขาก็มีความสามารถอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าความซิงก์กันด้วยครับมันมันทำให้เออการทำงานแบบ คู่อ่ะมันแบบมันไหลลื่นแล้วมันก็มีความสุขตลอดอะไรเงี้ยครับใช่ก็ต้องขอบคุณเขาที่เออเป็นพลังงานดีๆในชีวิตให้ให้กัน ก็ อืมรักษาสุขภาพครับสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็เป็นไปได้ก็ออกกำลังกายบ้าง
อืม
อ่ากินอาหารที่มันมีประโยชน์บ้างอะไรเงี้ยพักผ่อนให้เพียงพออะไรเงี้ยครับใช่ก็เป็นห่วงแค่เรื่องนี้ครับ
อืม
ส่วนเรื่องอื่นก็ไม่เป็นห่วงอะไรครับก็
เนาะ
อ่าถ้าสมมติไม่สบายใจหรืออะไรก็ สามารถบอกผมได้นะเออผมก็เป็นเป็นเพื่อนเขาแล้วเจอเจอกันทุกวันอะไรเงี้ยก็เลย เออถ้ามีอะไรอยากระบายก็สามารถระบายได้เออที่จริงเราไม่ค่อยพูดอะไรกันเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยครับก็สามารถปรึกษาได้นะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเจออะไรไม่ดีอะไรเงี้ย
ผมอะไม่เคยมีปัญหากับโฟร์ทเลยไม่แบบแทบไม่ทะเลาะกับโฟร์ทเลยเรื่อง
อืม
เรื่องการทำงานด้วยแล้วเรื่องชีวิตส่วนตัวเรื่องนู่นนี่ไม่ไม่ทะเลาะกันเลยก็เพราะว่าอาจจะเพราะว่าด้วยที่เราไม่ต้องเป็นห่วงด้านด้านฝั่งเขาด้วยที่เขาจะทำทำอะไรผมเชื่อในตัวเขาแล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะ มั่นใจว่าเขาจะทำออกมาได้ดี แล้วก็ด้วยความที่เขาก็ทำได้ผมก็ทำได้มันก็เลยบวกกันไปเลย เขาเป็นคนที่คิดมากครับค่อนข้างคิดมากครับ แล้วก็อยากให้อยากให้คิดน้อยกว่านี้ ไม่ได้ไม่ได้ในเชิงแบบเอ่อทำงานแล้วคิดน้อยกว่านี้ในชีวิตคิดน้อยกว่านี้แต่หมายถึงเอ่อรอบคอบอะดีแล้ว แต่ว่าอยากให้ปล่อยวางลงหน่อย อยากให้ชีวิตแบบสนุกสนุกแบบชิลๆอยากทำอะไรก็ทำอยากทำนู่นทำนี่อะไรก็ทำเป็นหนึ่งในคนที่ผมรู้สึกว่าผมจะไม่ไม่อยากให้หายไปจากชีวิตอืมใช่
เออจะคอย support จะคอยดูแลกันไปตลอดอย่างนี้แหละ ผมรักเจมีไนน์ครับผม
เอาเหมือนกันครับผม
อ่า
รู้สึกเหมือนกันใช่ไหม ทุกช่วงเวลาที่ผ่านไปสำหรับฉันมันถูกใช้เพียงแค่เธอตั้งแต่วันที่เราได้พบก็ได้รู้ว่าความคิดถึงมันเป็นอย่างไรเข้าใจคำว่ารักเพราะในวันนี้ฉันมีเธอและมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ใครจะมาแทนความหมายของคำว่ารักแต่มันต้องเป็นเธอเท่านั้นมันมากกว่าคำว่าที่รักที่ฉันยกให้เธอนะที่รักแค่เราได้เจอเพียงแค่สบตาก็รู้ว่าคำนี้มันเป็นของฉันและเธอเสมอที่รักทุกครั้งที่ได้ยินคำว่ารักในใจมันนึกถึงเพียงแต่เธอ โอ้อยากให้รู้ไว้ว่าอ้อมกอดนี้เป็นของเธอนะที่รักมองบนฟ้ารู้ไหมฉันไม่เคยกลัวว่าไม่ว่ากี่วันคืนเปลี่ยนผันจะยังมีเธออยู่ ข้างฉัน และมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ใครจะมาแทนความหมายของคำว่ารัก แต่มันต้องเป็นเธอเท่านั้น มันมากกว่าคำว่าที่รักที่ฉันยกให้เธอนะที่รักแค่เราได้เจอเพียงได้สบตาก็รู้ว่าคำนี้ยังเป็นของฉันและเธอเสมอที่รักทุกครั้งที่ได้ยินคำว่ารักในใจมันนึกถึงเพียงแค่เธอ Oh อยากให้รู้ไว้ว่าอ้อมกอดนี้เป็นของเธอนะที่รัก
โอ้ ที่รัก ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยาวนานที่สุดเท่าที่ผมเคยดูมาแล้ว <laughs> แต่ว่าลึกซึ้งมากๆนะเพราะว่า เอ่อในในในนี้ก็เขาก็จะโชว์การเดินทางของพวกเรา ทั้งสองคนว่าเราเติบโตกันมาได้ ขนาดไหนแล้วก็เริ่มต้นกันมาอยู่ที่จุดไหน เคยเป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผม หลังจากที่ดูไปก็รู้สึกว่าเออ เราก็ได้เดินทางมาในสายอาชีพนี้ที่ เอ่อค่อนข้างที่จะมีการแข่งขันเยอะมากๆมีอะไรให้ challenge ตัวเองเยอะมากๆแต่เราก็ พยายามเดินไปด้วยกันทุกวันแล้วก็ ดีใจมากๆที่อ่าเราได้มาอยู่จุดนี้ในวันนี้นะครับผมก็อยากขอบคุณ ทุกคนมากๆนะครับผมที่มากันในวันนี้นะครับผมผมว่า ครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นอ่าคอนเสิร์ตครั้งที่ สาม ของพวกผมแล้วที่นี่ครับผมแล้วก็ เอ่อเราก็ดีใจทุกครั้งที่มีโอกาสได้มาอยู่ในจุดนี้ครับผม คือ มันมีอะไร หลายอย่างมากๆที่ เอ่อ ผมกังวลนะในในคอนเสิร์ตนี้เพราะว่า ผมไม่รู้ว่า สิ่งที่ผมทำไปเมื่อกี้มันจะเอ่อถูกใจทุกคนหรือเปล่านะแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมอะพยายามที่จะ เอ่อหาอะไรใหม่ๆมาพยายาม challenge ตัวเองหาอะไรใหม่ๆทำอะไรที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน ให้ให้คนรู้ว่าเออ เราอะก็พยายามนะที่ที่เราจะได้มาอยู่จุดนี้ครับผม ก็นั่นแหละดีใจมากๆที่ทุกคนมากันในวันนี้นะครับผมแล้วก็ <laughs> And I just want to say thank you to uh, all the international fans that are here. I love you guys a lot, and uh, it's our third time here in uh, ImpactArena. I don't know if you guys came to the first one and the second one, but yeah, I really appreciate you all being here and very grateful to have you guys here uh, behind my back, supporting me, supporting Fourth, and uh, supporting everyone in G M M T V. I want to give back to you guys. Hopefully, uh, I'll see you guys in your country, in your places, and yeah, next year we will have Ticket to Heaven. Hopefully, we're gonna have uh, a fan meet at your country and your places. So thanks a lot for supporting us for today, and uh, thank you to all the live streaming people. I love you guys.
ผม ก็ได้ อืม คือไม่ คือตอนนี้ก็ขอบคุณเจมีไนน์ก่อนนะครับ ที่ เป็น partner ที่ดีนะครับ ที่พาคอนเสิร์ตครั้งนี้มา ให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วก็เต็มที่ที่สุดนะครับก็ขอบคุณมากเพื่อนรักเพื่อนนะเพื่อน ขอบคุณมากขอบคุณมากดีใจที่ได้เป็น partner กันนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณทุกคนเลยครับที่ นั่งอยู่ตรงนี้ครับผมก็ ก็ คือผมก็พูดทุกครั้งเลยแหละว่าผมรู้สึก ติดหนี้บุญคุณทุกคนนะที่แบบ ทุกคนทำให้ผมเออมีวันนี้ได้ทำให้ผมทำตามความฝันของผมได้ได้ มีโอกาสเลี้ยงครอบครัวได้ได้มีโอกาส เป็นหัวหน้าครอบครัวได้อะไรเงี้ย ก็ โอ้ย
โหลืมตีด้วย
นั่นแหละก็ก็อยากขอบคุณแหละครับขอบคุณผมก็จะพูดขอบคุณทุกครั้งอะผมไม่รู้ว่า จะพูดอะไรเยอะแยะนะผมก็ ขอบคุณจากใจจริงแหละแล้วผมก็พูดเสมอแล้วผมก็พูดทุกครั้ง ที่เจอพี่แฟนคลับทุกคนว่า ผมนี่แหละจะทำพัฒนาตัวเองพัฒนาทุกอย่างเลยทำให้เออทุกคนมีความสุขอะไรเงี้ย ก็ ก็จะทำเรื่อยๆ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 ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีคนดูเลยครับผม ผม ผมสัญญาจริงๆว่าว่าผมจะทำแบบนั้นนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ support กันมานะครับเดินทางกันมาก็ รู้สึกว่า ช่วงที่ผมเข้าวงการมา ประมาณ สี่ห้าปีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า มันก็เป็นช่วงเวลา สั้นๆนะแต่ว่ารู้สึกว่า มันก็ ผ่านมา ยากเหมือนกัน ผมว่ามัน ยากสำหรับผมมากเลยนะ แต่ว่า คือ ถ้าส่วนหลักๆคือ ทุกคนเลย คือผมไม่ได้เฟคหรือว่าผมไม่ได้ พูดที่จะเอาใจทุกคนนะว่า เออผมผ่านเรื่อง ร้ายๆผ่านเรื่องที่มัน มัน มันยากสำหรับผมได้เพราะว่า คือทุกคนที่นั่งตรงนี้เลยนะ ไม่รู้ว่า international fan จะฟังออกไหม ช่วยแปลให้เขาฟังด้วยนะ เพราะว่าก็จะ
<laughs> Okay, so he said that.
ใช่คือ
<laughs>
ท้ายที่สุดคือขอบคุณแหละ ขอบคุณแหละ
ขอบคุณอ่ะ
ขอบคุณทุกคนจริงๆจากหัวใจนะครับผมผมจะทำสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆจนผมเก่งขึ้นทุกวันแล้วก็จนกว่า
เออ
พี่จะแก่ผมจะแก่เลย
อ่ะมีแฟนคลับบางคนที่เข้ามา benefit เมื่อกี้บอกว่า มีลูกแล้วด้วยนะ
อะไรนะ
มีแฟนคลับบางคนที่ขึ้นมาเนี่ยบอกว่ามีลูกแล้วด้วยนะ
ใช่ก็
ติดตามตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีลูกอ่ะ
น่ารักมากๆขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้แล้วก็ หวังว่าจะ support กันต่อไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ สัญญาไหมครับ สัญญาไหม โอเคผมก็จะทำอย่างนี้คนแก่สัญญา ไม่วันเลิกแน่นอนว่า
เออ
ก็สนุกมาก ก็ ท้ายสุดนี้ถ่ายรูปหน่อยไหม
ได้เลย
นะ
ไป
ต้อง我爱你
อ่า
啊，中国中国 Raise your hand up.
โอ้โห ชื่อฟ้าเลยมา
我我爱你นะ你爱我吗พูดได้แค่นี้นะครับผม
ไม่ต้องพูดเมื่อกี้ดีอยู่แล้ว
โอเค
อ่าโอเค ทุกคนสามารถโบก light stick ในมือได้นะครับผม โอเค มีรูปเนาะ โอเคภาพนี้นะครับผมทุกคน อันหนึ่ง
ยืนได้ไหมตะคริวขึ้น ขอยืนตรงนี้ได้ไหม
จนกว่าจะแก่นี่แก่แล้ว มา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  โอเควิดีโอนะครับผมทุกคนครับ หนึ่งสองสาม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้ยขอบคุณมากนะ คำที่อยู่ข้างบนนั่นน่ะ proud เนี่ยภูมิใจเนี่ย
โอเคเดี๋ยวโชว์ต่อไปเนี่ย
คือเลิศมาก
เราจะได้ร้องเพลงที่ เราถูกแย่ง
ที่ เพลงที่เราถูกแย่ง
เพลงอะไรจะร้องมันนี่แหละ
เป็นเพลงที่ผมว่าหลายๆคนน่าจะรอกันนะครับผม
เออมีสองเพลงมีสองเพลงถ้าสมมติว่า
เป็นสองเพลง
ร้องตามได้ก็ช่วยร้องนะครับผม
ใช่ครับ
ได้ครับ
เพลงขอบคุณทุกคนเลยนะ